ทุกคนคะ ตอนนี้อ้อมยืนอยู่หน้าบ้านเอวา ทำเลดีเวอร์เวอร์หลัง BTS สะพานควาย คือตอนอ้อมเข้ามาซอยก็จะเล็กๆนิดนึง แต่พอเดินเข้ามาเจอตัวบ้านแล้ว ว้าว เข้าไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ ไปค่ะ อ๋อ พี่วิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องอ้อม
พี่วิวคะคืออ้อมแบบไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนเลย คือบ้านน่ารักมาก
ขอบคุณมากเลยก็ที่จริงบ้านหลังนี้ก็แบบเรียกว่าเป็นส่วนเติมเต็มพี่เลยเนาะแต่งงานเข้ามาก็จะแบบจะมีบ้านอยู่ที่รังสิตเนาะก็แบบเป็นบ้านเรือนหอแฟนพี่เนี่ยน้องพี่เอ๋เนี่ยก็คือจะอยู่ที่คอนโดตรงสะพานควายแต่แล้วแบบเราก็อยากจะได้แบบ feel บ้านแต่ว่ายังอยู่ในเมืองเนาะจะได้เดินทางไปทำงานสะดวกอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นแบบเหมือน sweet spot ที่แบบเฮ้ยอยู่ทั้งในเมืองด้วยแล้วก็มี feel ความเป็นบ้านด้วยอะไรเงี้ยครับ
เข้าใจแล้วเหมือนว่าบ้านหลังเนี้ยคือเขามาทดแทนสิ่งที่บ้านสองหลังนั้นขาดไป
ใช่
แล้วพออ้อมเข้ามาคือมันไม่เหมือนทาวน์เฮาส์เลยนะพี่วิวใช่ไหม
ใช่ใช่
feel มันแบบ feel บ้านมากๆ
หน้าบ้านเนี่ยก็ที่จริงก็จะมีการปรับ facade เนาะปรับให้มันโดดเด่นกว่าในภูมิทัศน์ตรงนี้นะเพราะจริงก็เป็นทาวน์เฮาส์เก่าแบบประมาณ40 ปีแล้วพอเข้ามาในบ้านก็อาจจะเป็นโจทย์ที่แบบทาวน์เฮาส์แต่เราอยากได้ feel บ้านนะเนาะเหมือนเดิม
มัน feel บ้านจริงๆทุกคนแบบช่องแสงมาแบบรอบทิศทาง
ใช
รอบทิศทางแบบเฮ้ยบางทีบ้านแฝดก็ยังไม่ได้ขนาดนี้
่ ใช่แล้วก็เน้นว่าแบบเอ้ยอยู่แล้วโปร่งเพราะว่าทาวน์เฮาส์เนี่ยจุดบอดของมันก็คือเรื่องของการที่อาจจะดูทึบเนาะเข้ามาแล้วก็แบบอึมครึมอะไรเงี้ยแต่เราอยากเข้ามาแล้วว่าเอ้ยดูสว่างดูเหมือนแบบเป็นบ้านจริง
พี่วิวก็เลยทำตรงนี้เป็นเหมือนโซนถอดสายรองเท้าแต่ว่าไฮไลท์มันไม่ใช่ตรงนี้
ๆใช่
ไฮไลท์เดินเข้ามาอย่างแรกที่เห็นก็คือตรงนี้
ใช่
มันอะไรกันเนี่ย
ใช่เลย มันเป็นบันไดที่แบบเป็นบันไดโค้งเนาะซึ่งที่จริงแบบในทาวน์เฮาส์เราก็จะแบบไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีบันไดโค้งลักษณะนี้อยู่ในบ้านได้
นั่นน่ะสิ
ใช่ถ้าเป็นบันไดธรรมดามันก็คงธรรมดาไปเนาะก็เลยแบบเอ้ยใส่บันไดโค้งมานิดนึงนะครับก็จะให้ดูสวยงามขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นไฮไลท์ของบ้านนี้ด้วย
นิดนึง ขอนิดนึง ก็รื้อบันไดเดิมของบ้านเดิมเขารื้อทิ้งออกไปเลยแล้วก็มาใส่บันได
ใช่ที่จริงต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เหลือแค่โครงสร้างด้านข้างผนังสองฝั่งแล้วก็คานเท่านั้น
ก็คือรื้อเกือบทั้งหลัง
เนาะ <laughs> รื้อเกือบทั้งหลัง
รื้อเกือบทั้งหลัง เรียกว่าสร้างใหม่ก็ใกล้เคียง
ใช่ ใช่เลย
ใกล้เคียงมากแล้วแอบเห็นสวนข้างหลัง อันนี้คือเป็นโจทย์จากทางเราหรือว่าสถาปนิกเป็นคนออกแบบ
ใช่ที่จริงก็เป็นโจทย์จากทางเราว่าตอนแรกเราอยากจะมีช่องแสงมาเพื่อ เอาแสงธรรมชาติเข้ามาแล้วก็ความเป็นบ้านเนาะมันก็อาจจะมีเรื่องของความเป็นธรรมชาติมีต้นไม้อะไรได้เนาะ
ค่ะ
เราก็เลยอยากจะให้ตรงเนี้ยมันเป็นสวนเล็กๆที่แบบทำให้รู้สึกว่านั่งอยู่ในชั้นหนึ่งหรือว่าอยู่ในชั้นหนึ่งแล้วมันรู้สึกผ่อนคลายเนาะเป็นจังหวะแรกที่เราเข้าบ้านมาเราก็อยากจะพักผ่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยแสงที่เข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มากนักเราก็อาจจะไม่สามารถแบบใช้ต้นไม้จริงได้ทั้งหมดเนาะเราก็เลยทำเป็นสวนเล็กๆที่เป็นต้นไม้ปลอมแต่ว่าก็มีความเหมือนแบบค่อนข้างเหมือนเลยแหละ
เหมือนจริงเหมือนจริงเหมือนมากๆพอถัดมาเข้ามาอีกนิดนึงก็คือจะเจอกับต้นโอลีฟ
อ่า ใช่
เล็กๆบ้านหลังนี้เน้นต้นไม้ปลอมเนาะ
ใช่ เน้นต้นไม้ปลอมดูแลง่ายเนาะแล้วก็สวยคงทนคือวันนี้สวยยังไงอีก5 ปี10 ปีก็จะสวยแบบนั้น
เหมาะสำหรับ perfectionist
ใช่
<laughs> แล้วพอเข้ามาตรงนี้ก็จะเจอกับโซน living ใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้เป็นโซน living ที่แบบว่าเข้ามาแล้วแบบทิ้งตัวที่แรกเลยเนาะก็จะแบบมีโซฟา มีดูทีวีอะไรเงี้ยเป็นการแบบพักผ่อนคลายก่อนที่จะแบบขึ้นไปอาบน้ำขึ้นไปนอนขึ้นไปพักผ่อนเนาะก็มาส่วนต่อมาเนาะก็ที่จริงก็จะเป็นส่วนนั่งเล่นเนาะซึ่งจริงๆไฮไลท์ของส่วนเนี้ยเดิมทีต้องบอกว่าฝ้ามันอยู่ตรงนี้น้องอ้อม
แล้วพี่วิวตัวสูงมาก
ซึ่งที่จริงแล้วตรงนี้ต้องเรียกว่าเข้ามาแล้วแบบอึดอัด 100%เลยแต่ว่าอันเนี้ยโชคดีที่ว่าพื้นคานเดิมเนี่ยมันเป็นพื้นที่แบบมีดีไซน์เนาะมันก็เลยทำให้พี่กล้าที่จะเปิด
ค่ะ
space ขึ้นไปเนาะซึ่งจริงๆแล้วมันก็กลายเป็นว่าโชว์คานข้างบนได้ซึ่งมันก็เป็นคานบ้านแบบโบราณเนาะที่จะเป็นแบบร่องไม้ตรงนี้ห้องนั่งเล่นเนี่ยเราก็อยากให้มันมีความโปร่งขึ้นมาเนาะไม่ใช่แบบว่ามีเพดานมากดทับตรงนี้มันก็ช่วยได้ในเชิงของการดีไซน์เนาะที่เราปรับตรงนี้ขึ้นมาเป็นการระเบิด
อืม
space ด้วยนะครับ
แต่ถ้าพูดถึงเพดานอ้อมแบบมันจะมีแบบความเรียกว่าไงอ่ะ
ยึกยัก
ใช่ใช่ใช่ไล่ระดับไปมาอันนี้มันเกิดจากอะไรคะความต้องการเราหรือว่า
ที่จริง ที่จริงต้องบอกว่ามันเกิดจากการแก้ปัญหามากกว่าว่าเพราะจริงบ้านสมัยก่อนเนี่ยจะมีคานค่อนข้างเยอะนะพอมีคานค่อนข้างเยอะเนี่ยถ้าเราจะทำแบบว่าให้มันเท่ากันทั้งหลังเนี่ยคือจะเตี้ยมากเลยก็ประมาณนี้เนาะประมาณ2
อืม
เมตร 10นะไม่เกิน
เตี้ยสำหรับพี่วิว
<laughs> แต่ว่าเราก็เลยมองว่าที่จริงแล้วถ้าเรามองอุปสรรคเป็นโอกาสเนี่ยในการเล่นดีไซน์ไปเลยเราลองเล่นแบบต่างระดับไปไปมามามันก็เป็นดีไซน์เลขาคณิตเนาะซึ่งจริงมันก็อาจจะเข้ายุคกับเข้าสมัยกับตอนนี้ที่แบบเล่นแบบนี้มันก็ดูมีมิติดีไม่จำเป็นต้องแบบเท่ากันเสมอสมมาตรเสมอไป
อ๋อ มันคือการแก้ปัญหาที่ทำออกมากลายเป็นดีไซน์เฉยใช่ไหมพออ้อมดูอ้อมก็นึกว่าตั้งใจ
ใช่ ใช่แต่กลายเป็นดีไซน์ ส่วนต่อมาตรงนี้มันก็จะเป็น Open Plan เนาะตั้งแต่หน้าบ้านสุดตรงนี้เลยเนาะก็จะเป็นที่นั่งกินข้าวเนาะที่นั่งกินข้าวก็จะมีตัว
ค่ะ
island นะครับตรงนี้เป็นส่วนที่ใช้บ่อยแล้วก็คือเข้ามาแล้วก็มานั่งกินข้าวหรือว่าจะนั่งทำงานก็ได้เนาะ
อืม
บางคนก็อยากกินข้าวไปด้วยนะครับพี่เอ๋เขาอาจจะอยากดูทีวีก็เขาก็ดูทีวีไปพี่ก็นั่งกินข้าวนั่งทำงานไปด้วยได้เนาะฝั่งนี้ก็เป็นไว้ทำอาหารแต่ก็ไม่ค่อยได้ทำหรอกเนาะก็เน้นล้างจานเน้นใช้หยิบขนมกินอะไรประมาณนี้เนาะดีไซน์ก็เน้นความเป็นแบบไม้ๆเรียบๆเนาะแล้วก็เติมความเป็นหวายเข้ามานิดนึงให้มันรู้สึกว่าลิงก์กับธรรมชาติลิงก์กับต้นไม้ที่เรามีไว้ในบ้านอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
อันนี้ก็เป็นโจทย์จากเราเองที่ส่งไปให้ ทางทีม built-in เหมือนกัน
ใช่ก็เป็นโจทย์ของเราเนาะที่จริงว่าบ้านหลังเนี้ยมันก็มีความแบบเน้นความเป็นธรรมชาติเน้นความเป็นไม้เนาะซึ่งจริงๆก็จะเห็นได้ว่าที่จริงเดี๋ยวตั้งแต่หน้าบ้านเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวตลอดที่เราทัวร์บ้านกันเราจะเห็นว่าเราใช้ไม้จริงในการทำหลายๆส่วนเนาะซึ่งจริงๆแล้วไม้จริงกับบ้านที่มันเป็นทาวน์เฮาส์หรือว่าบ้านที่มันแบบเป็นโครงสร้างปูนเยอะๆอะในเมืองอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยใช้ไม้จริงแล้วแต่พี่รู้สึกว่าเห็น value ในความเป็นธรรมชาติของไม้จริงด้วย
ถัดไปก็คือจะเห็นบานประตูเฟี้ยม
ใช่ใช่เป็นบานเฟียมเพราะว่าเราอยากได้เกิดความโปร่งเนาะในการเปิดที่มันกว้างขึ้นมันก็จะเปิดได้สุดเลยมันก็จะสามารถเปิดได้ปกติแล้วหลังบ้านเนี่ยมันเป็นพื้นที่ห่วงห้ามของคนทำทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมเนาะจะกลายเป็นครัวไทยส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่มันจะโล
ส่วนใหญ่มันจะเป็นครัวไทยเนาะแต่ว่าพี่ก็เลยมองว่าเฮ้ยเรายอมทิ้ง space ตรงนี้ดีกว่าเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำอาหารเยอะเนาะเราก็เอามาเป็นแบบเฮ้ยมีวางต้นไม้เบาๆเนาะแล้วก็โปร่งๆหน่อยก็จะเห็นว่ามันจะเป็นบล็อกช่องลมเนาะเราก็จะสามารถดึงลมจากข้างนอกเนี่ย flow เข้าบ้านได้เนาะแล้วก็ตรงนี้มันก็เปิดได้เต็มที่อยู่แล้ว
ความน่ารักคือห้องน้ำของชั้นหนึ่งอยู่ตรงนี้
ใช่ย้ายมาไว้หลังบ้านเนาะเพราะว่าใช้พื้นที่ให้มันได้ประโยชน์ด้วยแล้วก็เราเติมความน่ารักของความโค้งของมันแล้วก็โครงประตูเนาะแล้วก็มันก็จะเป็นฟังก์ชันที่แบบเอ้ยบางคนไม่อยากเข้าชั้น2ก็เข้าได้แต่ก็จะเป็นห้องน้ำเล็กๆค่ะที่จริงต้องบอกว่าตัวเนี้ยห้องน้ำเดิมเนี่ยมันหันออกหน้าบ้านเนาะซึ่งจริงๆอ่ะมันแบบเรียกว่าผิดฮวงจุ้ยเนาะเห็นหน้าอย่างนี้แต่พี่ก็เป็นคนจีนเนาะก็มีความเชื่อ
ประตูห้องน้ำไม่หันออกชักโคร่กไม่หันออก
ใช ถูกต้องนะซึ่งจริงๆเราก็ปรับห้องน้ำตัวนี้ด้วยความเป็นฮวงจุ้ยด้วยเนาะซึ่งจริงๆเราก็จะเห็นว่ามันก็หันตะแคงแล้วก็อันนี้ก็ไม่ได้หันออกหน้าบ้านแล้วก็เรื่องของฟังก์ชันอะไรมันก็ดูลงตัวขึ้นเนาะนอกจากฮวงจุ้ยด้วยนะครับโอเคก็ชั้นหนึ่งหมดแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูชั้น2กันเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ได้ค่ะ
โอเค
โอ้ขึ้นมาชั้น2ก็จะแบบมีความสะพานมีคอริดอร์สะพานแต่ว่าก่อนจะไปส่วนอื่นเลยอ้อมว่าเดี๋ยวต้องมีคนถามแน่ๆบันไดเนี้ยมันเป็นโครงเหล็กราวเหล็กแล้วก็ลูกนอนเป็นไม้
ใช่ ใช่ ใช่
ก็คือตัวเดียวที่ยึดความแข็งแรงไว้ก็คือราวเหล็ก2อันนี้เลยเหรอคะ
ใช่ใช่ครับก็คือถ้าคิดว่ามันเป็นเสาอ่ะมันก็คือเสาโค้งๆนี่แหละที่มารับน้ำหนักระหว่างชั้น1กับชั้น2ในบริเวณโซนนี้เนาะเติมความเป็นไม้นิดนึงให้มันลิงก์กับบ้านเพราะว่าถ้าเอาเหล็กมาเลยเนี่ยมันก็อาจจะแบบค่อนข้างโดดจากบ้านนี้เนาะเพราะว่าโครงสร้างมันจะแบบดู soft ๆหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วเราต้องสอดคานเหล็กข้างใต้ลูกนอนไหมคะหรือว่าไม่ต้องละ
ใช่ใช่ครับก็คือมีใช่ใช่ใช่แล้วก็เราเอามา
อ๋อเราต้องมีสอดเหล็กอยู่ข้างใต้ด้วยเพื่อความแข็งแรง
top เฉยๆให้ได้ feel เฉยๆแต่ที่จริงอ่ะพื้นฐานก็คือเป็นบันไดเหล็กนั่นแหละ100%เลย ห้องถัดไปเนี่ยก็จะเป็นห้องทำงานเนาะพอดีพี่ก็เป็นที่ปรึกษาเนาะก็อาจจะแบบบางครั้งก็จะมีลูกค้ามีอะไรที่แบบเข้ามาหาที่บ้านบ้างอะไรเงี้ยนะครับในการปรึกษางานอะไรเงี้ยก็จะเป็นห้องที่แบบใช้นำเสนองาน
ค่ะ
present งานอะไรประมาณนี้
อ๋อทีวีจอใหญ่มาก
ใช่ทีวีจอใหญ่มากก็เห็นงานต้องเห็นชัดๆเนาะแล้วก็หลังทีวีก็คือผนังสีเขียวเนาะเอ๊ะมายังไงเพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นแบบออกขาวๆออกไม้ๆหมดแต่ว่าที่จริงอ่ะพี่เป็นคนชอบเขียวโทนนี้เนาะเขียวแบบออกตุ่นๆเข้มๆหน่อยดูแมนๆหน่อยซึ่งจริงๆก็เป็นผนังเดียวที่แบบพี่สามารถเลือกได้ในบ้านหลังนี้เนาะเจ้าของบ้านตัวจริงเขาก็เน้นขาวๆ
ใช่
clean
พี่เอ๋
<laughs>
อ๋อเข้าใจแล้วพอมันเป็นห้องทำงานที่พี่วิวใช้เป็นหลักใช่ไหม
ๆนี่คือเจ้าภาพฉันเป็นเจ้าภาพห้องนี้
อ่ามีสิทธิ์มีเสียงในการออกความเห็นหน่อย
หนึ่งห้องเท่านั้นในบ้านหลังนี้
แต่ก็ได้แค่แบบผนังเดียวด้วยมั้ง
<laughs> ผนังเดียวด้วยนะครับ
<laughs> อ๋อห้องนี้มันก็เลยออกโทนแมนๆเข้มๆหน่อยอ๋อ
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าหลังจากที่โอเคทำงานเราทำงานเสร็จแล้วเนี่ยตอนกลางคืนมันก็จะเป็นห้องดูหนัง
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าเอ้ยโซฟามันแบบเอ๊ะ
ความแบบ
มันไม่น่าเอาไว้รับแขกนะมันเหมือนเอาไว้ใช้เองนะว่าก็จริงเราก็
โอ้ มันน่านอนมาก
เอาไว้นั่งดูหนังนะลองนั่งได้นะก็ค่อนข้างสบายเนี่ยนะก็เอาไว้พักผ่อนนะครับตอนกลางคืนด้วยฝั่งนี้เราก็ยังเน้นเรื่องของความโปร่งเนาะที่ดึงแสงจากข้างนอกเข้ามาตรงนี้เราก็ใช้แค่การติดฟิล์มเฉยๆเนาะแล้ว
นุ่มนิ่มมากเลยอ่ะ ค่ะ อ๋อมันเราไม่ติดม่านด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ติดม่านไม่ติดม่านเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยหันทิศตะวันออกเนาะแสงตรงเนี้ยจะเข้ามาแค่ประมาณถึงประมาณสัก11โมงก็เนี่ยร่มเหมือนวันนี้แหละ
ค่ะ แล้วแบบชอบความแบบหน้าต่างทุกคนนี่หน้าต่างที่แอบซ่อนไว้ตรงนี้
ใช่
ซึ่งเปิดได้ปิดได้ใช่ไหมคะเวลาเปิดแอร์เปิดได้ปิดได้
เปิดได้ปิดได้ค่ะเปิดได้ปิดได้ซึ่งก็
เป็นกระจกไปเลย
มาจาก feel ความเป็นบ้านนี่แหละความเป็นบ้านที่มันไม่ต้องถูก fix อะไรมากมันมีความเป็นหน้าต่างมีอะไรได้เนาะ
อืม
ก็จะเป็นห้องต่อไปที่เราจะพามาดู
อันนี้ห้องอะไรคะ
อันนี้เป็นห้องน้ำเนาะเป็นห้องน้ำชั้น2นะครับเป็นห้องน้ำนะครับ
น่ารักจังเลยอ๋อเป็นห้องน้ำที่อาบน้ำได้ด้วยเนาะ
ใช่เราแยกโซนทั้งอาบน้ำแล้วก็โซนของเข้าทำธุระต่างๆที่ก็เป็นห้องน้ำเล็กๆค่ะเป็นห้องน้ำเล็กๆที่ว่าไว้รับแขกได้ด้วยนะพอเข้ามาก็จะแบบมินิมินินะพอดีตัวแล้วก็เราก็เติมหน้าต่างตรงนี้ให้มันแบบมีความน่ารักเนาะสามารถที่แบบเปิดออกไปได้รู้สึกว่าแบบไม่อึดอัดไม่ได้เป็นห้องน้ำกลางบ้านแล้วแบบเฮ้ยต้องทึบไปหมดอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็แยกโซนอาบน้ำไว้ฝั่งนี้
อืม พอเราเห็นโซน shower ตรงนี้แล้วแปลว่าตรงเนี้ยต้องห้องนอน
ใช่ใช่
ต้องห้องนอนแน่นอน
นะครับอันนี้ก็เป็นห้องนอนชั้น2เนาะห้องนอนชั้น2ก็เป็นห้องนอนที่ไว้สำหรับรับแขกรับเพื่อนอะไรที่อยากมาพักผ่อนนะครับก็สามารถมาได้นะครับซึ่งจริงๆห้องนอนนี้ก็จะเป็นเตียงเล็กๆเนาะก็แบบมานอนแบบสบายๆหรือว่าจะปูพื้นนอนก็ได้ถ้ามาหลายคนมากขึ้นเนาะแล้วก็จะตกแต่งแบบเรียบง่ายเนาะสบายๆแบบเกาหลีเกาหลีหน่อยอะไรอย่างนี้
แล้วความแบบพ็อปเอยพ็อปใจเดินเข้ามาก็เหมือนโรงแรมตั้งแต่ห้องน้ำเดินเข้ามาห้องนี้ก็คือแบบอ่ะโรงแรมอ่ะโรงแรมหนึ่งอ่ะเพื่อนนอนก็เกรง
ใช่ ใช่ ใช่อ๋อไม่เก่งไม่เก่งไม่เก่งสิไม่เก่งไม่เก่ง
งั้นแปลว่าขึ้นไปข้างบนแหละเราจะเจอห้อง master เป็นห้องนอนของพี่วิวพี่เอเองแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วครับ
แหม
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่ชั้น3เลย
มันจะต้องจัดตรงจัดเต็มบ้างแหละ
โอเค อันนี้ก็เป็นชั้น 3 นะครับ ชั้นสุดท้ายแล้วเนาะก็ที่จริงเป็น
ค่ะ
Master Bedroom ที่จริงไฮไลท์ของชั้นเนี้ยจะอยู่ที่เพดานเนาะเราจะเห็นว่าเพดานเนี่ยมันระเบิดสูงขึ้นไปเลยนะครับ3เมตรกว่าเลย เพราะว่าตัวเนี้ยหลังคาเป็น slope อยู่แล้ว เราก็เลยคุยกับสถาปนิกเนาะว่าที่จริงแล้วอ่ะในพื้นที่ของตัวข้างล่างเนี่ยเราค่อนข้างเตี้ยมาแล้วเนาะ
อืม
แล้วอย่างที่เล่าไปเรื่องของปัญหาการแก้ความเตี้ยของเพดานเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยห้องนอนเนี่ยขอแบบโป่งๆสูงๆเลยมา มันจะได้รู้สึกผ่อนคลายหน่อยเนาะเราจะนอนแล้วอะไรเงี้ยก็โชคดีที่มันสามารถระเบิดเพดานขึ้นไปได้เนาะแล้วก็เราก็มีฉนวนกันความร้อนอะไรตรงนี้นิดนึงเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยช่วงกลางวันเนี่ยจะค่อนข้างร้อนห้องนี้นะครับ
อืมเราระเบิดไอ้ใต้หลังคาเดิมขึ้นไประเบิดปุ้งแล้วก็วางเป็นฉนวน
ใช่ ใช่ครับแล้วก็รูปหลังคาก็ตามหลังคาจริงข้างบนเลยก็ห้องนอนเนี่ยหลักๆคือเน้นความจำเป็นว่าเราควรจะมีอะไรแค่ไหนเพราะเราขึ้นมานอนอย่างเดียวจะเห็นได้ว่าเฟอร์นิเจอร์อะไรมันก็อาจจะแบบไม่ได้เยอะมากทีวีเราก็ไม่มีเพราะว่าที่จริงเราอยากขึ้นมาห้องนี้เพื่อนอนเพื่อพักผ่อนอย่างเดียวเรามีหน้าต่างตรงนี้ด้วยนะครับเป็นหน้าต่างที่สามารถเปิดได้จริงเนาะแล้วก็ตรงนี้มองลงไปข้างล่างก็จะเป็นช่องแสงเนาะแล้วก็ไปเจอทางบันไดแล้วก็สวนข้างล่างเนาะ
อืม อ๋อเห็นชั้นหนึ่งเลยชั้นหนึ่งไอ้ตร่งสวนเนาะสวนตรงบันได
ใช ใช่ครับก็
นี่ใช่ไหมคะช่องแสงที่แสงมันลอดลงไปข้างล่าง
ใช่อันนี้ก็คือช่องแสงที่ใส่ไปซึ่งที่จริงแล้วก็ช่วยให้บ้านเนี่ยดูโปร่งขึ้นเยอะ
อืม อันนี้เป็นไอเดียกั้นแอร์ที่หลายคนมีคำถามเข้ามานะคะทุกคน
ใช่ ต้องบอกว่าเรียกว่าเป็นไอเดียกั้นแอร์ที่ประหยัดที่สุดแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริง
พี่วิวเลือกใช้ <laughs> เออพี่วิวเลือกใช้ม่าน
อ่า ใช่เราเลือกใช้ม่านเนาะ
แล้วมัน work ไหมพี่วิว
ก็ดีค่ะกันแอร์ได้ระดับหนึ่งด้วยแล้วก็ทำให้มันไม่รู้สึกว่าพื้นที่ Open Plan ที่เราควรจะได้จากการที่เราทำเป็นเหมือนข้างบนเป็นคอนเซ็ปต์ที่เหมือนเพนท์เฮาส์มันไม่ถูกปิดกั้นด้วย
อืม
structure อะไรที่มันแข็งๆมากนะครับ
อืมไม่งั้นมันจะดูอึดอัดเนาะ
ใช่ซึ่งก็ได้ใช้ประโยชน์แล้วก็ถามว่าถ้าเราเบื่อดีไซน์ตัวนี้เฮ้ยมันขาวแบบนี้เราไม่ชอบเราอยากเปลี่ยนผ้าลินินอยากให้มันดู soft ขึ้นดูธรรมชาติขึ้นเราก็เปลี่ยนดีไซน์ตรงนี้ได้อีกมันก็กลายเป็นว่าห้องนี้มันเหมือนว่าเราสามารถเปลี่ยนให้มันไม่เบื่อได้ด้วยนะในระยะยาว
เผื่อใครอยากตาม
ใช่
ได้นะคะ
ได้เลยครับยินดี
<laughs> ตามได้ถัดไปจะเป็น walk in closet แล้ว
ใช่อันนี้ก็เป็น walk-in closet ครับก็ ง่ายๆเนาะก็เน้นสีขาวให้ ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่เนาะดันสุดเพดานก็ประมาณ2.7 เมตร
อันนี้เป็นส่วนในบ้านที่ใช้ built in คือตั้งแต่มันจะมีโซนชั้นหนึ่งเนาะประมาณพวก
ครับ
ตู้รองเท้า
ตู้รองเท้าครัวแล้วก็ island
ครัว โต๊ะ แล้วก็โต๊ะข้างหลังโซฟา
อ่า ใช่
มาจนถึงตู้เสื้อผ้าเห็นมี built in แค่ประมาณนี้
ใช่ครับมี built-in แค่ประมาณนี้ใช่แล้วก็มีใต้
ที่เหลือเป็นลอยตัว
sink อีก2จุด
ใต้ซิงค์ห้องน้ำ
ใต้ ห้องน้ำซึ่งจะมีชั้น2แล้วก็เดี๋ยวก็มีชั้น3
อ๋อ
อ่า
งั้นขอถามงบเฉพาะ built-in ไหนๆก็ไหนๆละมาถึงพอดี
ครับ
built-in สุดท้าย เอ้ยไม่สุดท้ายสุดท้ายอยู่ดีๆ
ใช่อยู่ในนี้
built-in ทั้งหมดของบ้านหลังนี้ใช้งบไปประมาณเท่าไหร่
ก็งบประมาณสัก3-4แสนเนาะแต่ว่า
3-4 แสน
ก็ต้องบอกว่ามันก็แล้วแต่พวกงบประมาณพวกนี้ก็อาจจะ adjust ได้เนาะอย่างข้างบนเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบไม้ปลอมเป็นparticle
อืม
board อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะงบถูกหน่อยแต่ว่าบางส่วนเราก็ใช้ไม้จริงเพราะว่าอาจจะเป็นพื้นที่ที่แบบโชว์แล้วก็
อืม
linkage ในเชิงของดีไซน์กับพื้นที่นั้นๆอะไรอย่างนี้
ขึ้นอยู่กับวัสดุแล้วก็ดีไซน์เนาะเพราะว่าโต๊ะ
ใช่ ถูกต้อง
island เอาว่าไม่เบา
เป็นไม้จริงครับใช่ใช่ใช่ island
<laughs> ไม่เบาจากดีไซน์แล้ววัสดุแล้วไม่เบา
island ก็ไม่ ถูกต้อง ใช่ครับแล้วก็เลือกได้
<laughs> ตัวเครื่องแป้งแสงขาวถูกต้องทุกอย่างเลย
อ่า ใช่ ตรงนี้ก็เล็กๆน้อยๆเนาะโต๊ะเครื่องแป้งนะครับโซนต่อมาเนาะก็
ค่ะ
จะเป็นของห้องน้ำและนะครับห้องน้ำของ Master Bedroom นะครับ
อุ๊ยห้องน้ำน่ารักมากเลยอ่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าห้องน้ำเดิมทีเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นระเบียงเนาะเป็นระเบียงชั้น3 เนาะซึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้ใช้ประโยชน์ในการมานั่งข้างนอกเนาะแล้วก็ห้องน้ำก็เป็นแหล่งผ่อนคลายแหล่งหนึ่งของเราเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยทำห้องน้ำไปเลยดีกว่าทีเดียวใหญ่ๆเนาะ
ค่ะ อืม
ห้องน้ำตัวนี้ก็จะมีโทนที่อาจจะแตกต่างจากห้องน้ำข้างล่างที่ออกจากขาวๆหน่อยเนาะอันนี้ก็จะมีโทนของสีเบจเข้ามาสีไข่ไก่เข้ามาเพื่อทำให้มันแบบ soft ขึ้นละมุนขึ้นเนาะแล้วก็เป็นอ่างแยกเนาะเพราะว่าบางครั้งเราก็ตื่นมาด้วยเร่งรีบเนาะก็แบบคนละอ่างกันไปเลยเนาะตกแต่งก็ตามสไตล์เนาะก็ลิงก์กันมาตั้งแต่ข้างล่างเนาะไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นไม้อะไรต่าง
มีความหวานเจี๊ยบนิดนึงเนาะสำหรับบ้านนี้พี่เออาจจะมองว่าแบบมันเป็นชั้นพักผ่อนเนาะอยากให้บรรยากาศมันสบายๆได้
ๆมีความหวานหวานและ ใช่ ใช่ใช่แล้วก็เป็นชั้นที่แบบมีแค่เราสองคนใช้ความเป็นตัวเองหรือว่าความเป็นชอบเนี่ยมันก็ออกมาชัดขึ้นเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ไม่ต้องแบบเรียกว่าไม่ต้องไปแคร์ความรู้สึกใครว่าจะชอบไม่ชอบยังไงว่ามันเป็นพื้นที่ของเราอะไรเงี้ย
พี่วิวคะพวกแบบความละมุนความ detail ความแบบโค้งไม้โค้งใจอะไรอย่างงี้บันไดเหล็กเนี่ยพี่วิวได้แต่ใดมา
ที่จริงต้องบอกว่ามันจะแบ่งประมาณ3ส่วนเนาะก็คือส่วนแรกเนี่ยเราก็จะอาจจะหา reference จาก Pinterest อะไรใดๆเนาะแล้วก็ไปบีฟสถาปนิกเนาะก็เป็นเรื่องของการออกแบบแล้วก็สถาปนิกเนี่ยก็ได้แนะนำผู้รับเหมาที่แบบรู้สึกว่าเหมาะกับสไตล์เนี้ยมาก็จะเป็นก้อนที่เกี่ยวกับผู้รับเหมาเนาะซึ่งเรื่องของผู้รับเหมาเนี่ยทางพี่ก็จะเป็นคนคุมเองคุมงานเองเนาะตลอดการก่อสร้างอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อสถาปนิกไม่ได้ตามมา consult ให้
ใช่ใช่ใช่นะครับแล้วก็ส่วนที่3เนี่ยก็จะเป็นส่วนของการทำ built-in ต่างๆหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ลอยตัว props ต่างๆเนี่ยก็ทางพี่กับพี่เอก็จะเป็นคนเลือกแล้วก็ ตามใจตัวเองเนาะก็ตามใจตัวเองมาแล้วก็เลือกให้มันเหมาะสมกับแบบที่สถาปนิกออกแบบมาตั้งแต่แรกครับ
ฟังดู process นี้ก็ศึกใหญ่เหมือนกันนะคะพี่วิว
ใช่ใช่
ศึกใหญ่ตรงที่คุมผู้รับเหมาเองเนี่ย
ใช่ใช่ก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแต่มันทำให้เราได้เรียนรู้เนาะแล้วก็มันก็เหมือนว่าการที่ลงมาคุกกับผู้รับเหมาเนี่ยมันก็ทำให้เหมือนเรารู้สึกว่าเราได้ปั้นปั้นบ้านหลังเนี้ยขึ้นมาจริงๆขึ้นมาเองอะไรเงี้ยเพราะเรารู้ใน
ใช่ไหม
detail ต่างๆของมัน
แล้วช่วงเวลาที่เริ่มทำบ้านจริงๆก็คือเมื่อ2ปีที่แล้ว
ใช่
กลางโควิดพอดีเป๊ะเป๊ะเลยถูกต้องไหมคะเจออุปสรรคอะไรบ้างไหม
ใช่ ใช่ครับ การที่มันยาวนานถึง2ปีในการทำบ้านหลังเนี้ยมันเกิดจากโควิดเลยเนี่ยแหละเนาะเรื่องแรกเลยก็คืออย่างเช่นเรื่องของมีทั้งเชิงกฎหมายแล้วก็เชิงที่มันเป็นโรคที่แบบบางครั้งที่แบบมาทำอยู่วัน2วันเป็นทีหนึ่งทั้งแคมป์หายไปอีก14วันกว่าจะกลับมาทำอีกทีหนึ่งเงี้ยงานมันก็ไม่ต่อเนื่อง
แล้วมี งดให้ไซต์งานปิดอะไรนู่นนี่นั่นช่วงนั้นช่วงกำลังแบบหนักๆเลยพอดีเลยอ๋อ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องของกำลังพลในการมาทำก็แบบไปไปมามาหยุดหยุดทำทำอะไรอย่างงี้เนาะพอมันเป็นบ้าน renovate อ่ะมันแบบไม่ perfect แบบบ้านสร้างใหม่เนาะมันก็จะเจอหน้างานมีปัญหาอย่างนี้อยู่ดีก็มีคานตัวนี้โผล่มาจะทำยังไงดีอยู่ดีใช่แล้วก็แบบเรื่องระบบก็ค่อนข้างเยอะว่าอ่ะฉันอยากให้วิ่งแบบนี้ออกแบบมาแบบนี้จากเห็นที่แบบเป็นกล่องๆที่สถาปนิกออกแบบมาแต่จริงๆแล้วมันต้องเลื้อยหลบอย่างงู้นอย่างนี้ความยากของการ
เซอร์ไพรส์
renovate มันก็ตามชื่อแหละเนาะ renovate มันไม่มันก็มีความยากของมันที่ติดตัวมันมาแต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าเราอะเลือกที่จะแบบเอ้ยไปต่อกับมันยอมรับความจริงกับมันบ้างว่าเออมันอาจจะไม่ได้ตรงตามภาพที่เราต้องการนะ
แก้ปัญหาหน้างานไปเรื่อยๆแบบที่จะเห็นที่พี่วิวชี้ให้ดูเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่มันอยู่ที่ว่าเรามุมมองกับมันยังไงเราจะมองเป็นอุปสรรคอย่างเดียวหรือว่าเรามองว่าเอ้ยงั้นก็เล่นดีไซน์ไปเลยละกันในเมื่อมันไม่เท่ากันในเมื่อมันโผล่มาอย่างเงี้ย
พี่วิวตั้งแต่ทำบ้านนี้ก็คือแบบเป็นคนปล่อยวางขึ้นปลงขึ้นใช่ไหมจากปกติพี่วิวทั้งพี่เอ๋พี่วิวเป็นคนแบบ perfectionist
ใช่ใช่ใช่
ใช่พอได้มาทำบ้านตัวเองก็กลายเป็นปล่อยวางมากขึ้น
ใช่ใช่
เข้าใจปัญหา
เข้าใจปัญหาเข้าใจแบบธรรมชาติของมันว่าแบบเฮ้ยมันควรจะโอเคน่าจะยอมรับได้ประมาณนี้มันก็ดีสำหรับเราอะไรเงี้ย
บทเรียน2ปี
ใช่ใช่ใช่
จบคอร์สแล้ว
จบคอร์ส
เราพูดถึงอุปสรรคไปแล้วเนาะเรามาพูดถึงความชอบกันบ้างดีกว่าบ้านละมุนตุ้นขนาดนี้ไฮไลท์มีตั้งหลายจุดพี่วิวชอบอะไรในบ้านหลังนี้มากที่สุด
โอเค โจทย์ของบ้านหลังเนี้ยมันคือแค่ว่าพี่เอ๋เองเนี่ยเนาะที่เป็นภรรยาของพี่เนี่ยเขาอยากได้ตัวของบ้านที่เป็นบ้านในฝันของเขา มันกลายเป็นว่าจุดที่มา landing ว่าความชื่นชอบหรือความภูมิใจของบ้านหลังเนี้ยมันคืออะไรมันคือรอยยิ้มของพี่เอ๋หรือว่าภรรยาของพี่นั่นเองเนาะ เพราะว่าเขาอยากได้บ้านในฝันแล้วเราทำให้เขาได้มันเหมือนเป็นของขวัญชิ้นหนึ่งที่เราสามารถทำให้เขาได้เนาะการบานปลายของงบประมาณต่างๆมันก็ทำให้เราแบบมีการหยุดชะงักบ้างว่าเราจะไปต่อหรือไม่ไปต่อแต่ว่าวันนี้การที่เขาเห็นบ้านแล้วเขามีความสุขในการกลับบ้านมาทุกวันมันก็เป็นความสุขของพี่เนาะซึ่งจริงๆแล้วถ้าถามว่าชอบอะไรที่สุดในบ้านหลังนี้ก็คงอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขายิ้มได้มากกว่า
โอ้ย ก็คือรอยยิ้มที่อยู่ในบ้านนี่แหละถูกต้องไหมคะเพราะว่าทำให้เขาจริงๆหลังนี้พื้นที่
ใช่ใช่ใช่ โอเค
ดินบ้านหลังนี้
พื้นที่ดิน19ตารางวา
19ตารางวาพื้นที่ใช้สอย
ประมาณ150ตารางเมตร
150ตารางเมตรจอดรถได้1คัน
ใช่ จอดรถได้หนึ่งคันค่ะ
พี่วิวใช้งบไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ก็ที่จริงต้องบอกว่าแยกเป็นสัก3ส่วนเนาะเหมือนเดิมเนาะก็คือตัวบ้านเนี่ยพี่ใช้งบประมาณไปประมาณ4ล้านบาท
4ล้านทำเล
ใช่
แบบแทบจะติด BTS ประมาณ 900 เมตร
ใช่ ส่วนที่2ก็คือเรื่องของโครงสร้างเนาะแล้วก็การปรับปรุง renovate เนี่ยอีกประมาณ3ล้านบาทเนาะแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นส่วนที่แบบเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวพ็อปต่างๆอะไรเงี้ยอีกประมาณ1ล้านบาท total แล้วก็คือประมาณ8ล้านบาท
8ล้านบาทก็คือซับ4ทำ4
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้อง
ใช่ไหมคะแต่ว่าสายตาอ้อมที่เข้ามาดูก็คือเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเป็นราคาที่ถูกต้องแล้วไม่ถูกไม่แพงแล้วมันก็ควรจะเป็นราคาประมาณนี้ก็ถือว่าคุมงบได้ดีเหมือนกันนะคะจากวัสดุอะไรใดๆที่เลือกใช้
อ่า เพราะว่าก็จะมีส่วนที่เราไปซื้อเองด้วยไปเลือกซื้อเองด้วยเราก็ดูว่าอะไรจำเป็นไม่จำเป็นสามารถบริหารงบได้หรือว่าถ้าแบบแอบบอกเป็นทริคให้กับเพื่อนๆคนอื่นเนาะที่แบบอาจจะดูรายการนี้อยู่เนาะก็คือเรื่องของการที่บางครั้งเนี่ยเราสามารถสะสมของก่อนที่จะย้ายมาอยู่จริงได้เราสามารถทยอยซื้อได้เราสามารถไปซื้อตอนที่มันเป็นงานแฟร์มาเก็บไว้ก่อนก็ได้มันก็จะทำให้ประหยัดงบไปเยอะเหมือนกัน
แล้วก็ เอาไม่ต้องมาตุ้มเดียวตอนจะย้ายเข้าบ้าน
ใช่ใช่ใช่
งั้นสุดท้ายแล้วค่ะพี่วิวอ้อมขอเป็นคำแนะนำเผื่อใครกำลังจะก้าวเข้าสู่การแบบไม่ว่าจะซื้อบ้านก็ดีตกแต่งคอนโดก็ดี
อืม
renovate ก็ดีในฐานะที่จบคอร์สมาแล้ว ขอคำแนะนำหน่อยให้คนดูทางบ้าน
<laughs> โอเค สำหรับพี่เนาะในการที่ทำบ้านสักหลังหนึ่งหรือว่าการจะเป็นการตกแต่งอะไรก็ตามเนี่ยมันอยู่ที่โจทย์มากกว่าว่าวันนี้โจทย์มันคืออะไรแล้วเราจะทำอย่างไรให้ได้มาถึงผลลัพธ์ที่มันตอบโจทย์นั้นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมมติเป็นบ้านคนแก่เราก็คงจะอยากให้ท่านอยู่สบายเราก็ต้องดูวิธีการที่ให้ท่านอยู่กับพื้นที่ตรงนั้นให้มันอย่างสบายที่สุดหรือว่าจะเป็นบ้านหลังนี้ที่อยู่แล้วมันก็มีความอบอุ่นมีความ happy เป็นแบบบ้านในฝันที่เขาอยากได้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
คือพี่เอ
ใช่
แปลว่าโจทย์หรือว่านิยามของบ้านหลังเนี้ยก็คือความสุข
ใช่
ของพี่เอ
ใช่
และเรา
ใช่เพราะว่าเมื่อเขามีความสุขพี่จะมีความสุขไปด้วย
อ๋อคือมันถึงได้ไปสุดขนาดนี้ทั้งเรื่องของงานดีไซน์และเรื่องของวัสดุเพราะว่าพี่วิวต้องการจะไปสุด
ใช่
เพราะพี่เอเป็นคน perfectionist เหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมคะ
เออพี่รู้สึกว่าไอ้ความไปสุดเนี่ยแหละมันจะทำให้เรารู้สึกว่าไม่เสียดายไม่รู้อย่างนี้น่าจะอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าถ้าในเมื่อตัดสินใจทำแล้วคุณเข้าใจโจทย์แล้วคุณน่าจะทำให้สุดมากกว่า
คือ โจทย์เราคืออะไรก็คือไปสุดทางนั้นเลย
ใช่พี่รู้สึกว่าอันเนี้ยสำคัญในการทำบ้านนะ
ซึ่งโจทย์ของบ้านหลังนี้คือ emotional ล้วน
ใช่มาจาก emotional ล้วนๆเลยเนาะเพราะในเชิง functional มันก็โอเค
ถูกต้องไหมคะ อ๋อ
basic พื้นฐาน
เข้าใจแล้วไม่น่าบ้านถึงได้อบอุ่น
<laughs>
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะคุณไมโครเวฟขอบคุณมากนะคะฝากขอบคุณพี่เอด้วย
ได้ครับยินดี ได้
แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะขอบคุณ Land and House ด้วยที่พาเรามาค้นหาไอเดียดีๆเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสำหรับพวกเราทุกคนวันนี้อ้อมกับพี่วิวไปก่อนค่ะ
ได้ครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ